การให้ค่าพลังงานการขายค่ะกับสินค้าของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่า ทุกคนนะคะทุกสิ่งบนโลกใบนี้ ก็คือพลังงาน คราวนี้ถ้าหากว่าเราไม่เคยให้ค่าพลังงานกับสินค้าของเราเลยนะคะ สินค้าของเราก็จะขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการให้ค่าพลังงานเนี่ยก็คือตัวเราเนี่ยเมื่อมีพลังงานความรักความสุขสนุกสนานเบิกบานอยู่แล้วนะคะ ส่งพลังงานนี้ให้กับสินค้าค่ะ เอาเขามาจับมาลูบมาถูนะคะ แล้วก็บอกกับเขานะคะ ว่า แม่รู้นะว่าลูกของแม่นะคะ สินค้าทุกชนิดนะคะที่แม่มีอยู่เนี่ยมี สรรพคุณมีฤทธิ์มีเดชที่จะช่วยให้ นำพาชีวิตผู้คนพลิกชีวิตผู้คนที่ได้กินได้ใช้สินค้านี้แล้วมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วหนูยังสามารถส่งต่ออาชีพและรายได้นี้ให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ นอกจากเขาสุขภาพแข็งแรงแล้วเขายังมีอาชีพมีรายได้นะคะ ส่งค่าพลังงานนะคะจากตัวคุณให้กับสินค้าของคุณ แล้วบอกเขานะคะให้เขาไปตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงนะคะ ให้มารับเขาไปแล้วก็ใครได้กินได้ใช้นะคะ ก็ขอให้เขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วบอกต่อค่ะ ถ้าคุณให้ค่าพลังงานสินค้าคุณอย่างนี้นะคะ คุณจะขายของดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยค่ะ เป็นหลักของควอนตัมฟิสิกส์อย่างหนึ่งหรือว่ากฎแรงดึงดูดค่ะ ก็คือ ให้ค่าพลังงานค่ะ